ตรงนี้มันมีแล้วนะครับ แต่คือย้อนหลังได้เป็นรายเดือนเท่านั้น
เออ
4 ปีนะครับ ซึ่ง2 3ที่ตรงย้อนหลังได้ ที่ 4ต้องเคลียร์ให้แล้ว อาจจะเผื่อถึงที่ 5ที่ 5ได้เคลียร์เมื่อที่ 1 2 3 4
ไอ้ที่จะซื้อฟิวเจอร์บอร์ดคือตัวเนี่ย
แต่หลังจากที่ 4ไอ้ที่ 5 6 7ไปอ่ะได้ละ
เอ็มไปไหนเนี่ยเอ็ม เอ็ม
ทำไมเหรอ เฮ้ยห่างลงอ่ะ ห่างลงอยู่ คุณต้องเลยนะเนี่ย ยังมาเลยก็เอ้ยจริงๆเนี่ย อยากอยู่หลังคาปูเลยอะ ซอยมันเลี้ยวซ้ายเข้าก่อน วันเสาร์ครับปช1กับปช2ใบเอาไหนอ่ะ เออเดี๋ยวไป นะ ไปงานอยู่กัน บอกไปงานที่โดนเขาไปนะเมื่อเช้ามีหนึ่งตอนบ่ายใครไม่มาตอนบ่ายสบายครับขึ้นไปได้เมื่อเช้านี่7 โมงนะ นักศึกษาเขาเข้ามาว่า มากับผู้ปกครองอ่ะผู้ปกครองเข้ามาเรียนผมที่ยังไม่อยากต้องตามมา7 โมงตอนเช้าอ่ะเราปช2น่าจะบ่ายโมงครับ ประมาณ2 ชั่วโมง ประมาณ2 ถึง 3 ชั่วโมง
ยาอายุเท่าไหร่
ครูใหญ่ก็พูดอ่ะครูใหญ่พูดอเมริกาแล้วก็คุยอ่ะ2 ชั่วโมงแล้วก็มูลอ่อนมาเข้าแผนกอาจารย์แต่ละแผนกอู้หน้า
รับเหีย
เนี่ยแหละว่าวันเสาร์ ว่าวันเสาร์ครูผู้ปกครองไปฟัง ผู้บริหารผู้เขาบอกมาอยู่ในห้องหรือว่าอาจจะรวมกันทั้งแผนก แล้วก็อู้เนี่ย
ยาอายุเท่าไหร่ ยาอายุเท่าไหร่
25ครับ
เออเท่าพี่อยู่เลย
เนี่ยครับ
ถามดู
เนี่ยนึกว่าผม40อ่ะพี่มา ผมไม่ได้ข้ามเกณฑ์ของเขาหรอก
ยารับให้หน่อยเหรอ
พี่เอามาพี่ยิงเข้าใจ
ใช่
อย่างมาเราไปไหน
ฮะ ถามดูแล้ว
เอาแฟนมา ดีแล้วเนี่ยเอาแฟนมา ที่ปรึกษา ที่ปรึกษาเขาเป็นผู้ว่า
ผมไม่มีแฟน
ได้ที่ปรึกษาเขาเป็นผู้ว่าเขาต้องเป็นผู้ปกครองเท่านั้นนะครับ หรือว่า
ผมไม่มีแฟน
คนที่เป็นญาติอะไรอ่ะ
อุ้ยเหี้ย
คนเดียวกันเนี่ย
แต่นี่นางนะว่า